บรรยากาศตอนนี้นะคะ เราเท่าไรเราก็พอใจ พวกเรา นี่นะคะเรียกตีจ๋านะคะฝนก็จะตกนะคะ เออ โน่นนะคะ นี่แม่พาสนุก
อาจารย์อาจารย์บอกว่าจะเลิกไลฟ์แล้วแน่
แม่พาสนุก แม่อายุเท่าไหร่เนี่ยฮะแม่ แม่อายุเท่าไหร่
อ๋ออายุ หกสิบสามขวบค่ะ
ศูนย์เจ็ดหรือว่าศูนย์หกแม่ นะคะ แม่ทำสนุกมากนะคะคือสนุกเหมือนอาญาเลยนะคะเลยชอบใจ อ้าว นี่นะคะ
เอารวยมากเมื่อกี้จนแล้ว
น่ารัก
เอาพอมีพอกินเหมือน
แสดงว่าแม่เป็นเพื่อนกันอยู่นะเนี่ย <laughs> อาญาอาญาหอมหกสิบสามสองห้าศูนย์เจ็ดเออเป็นเพื่อนกันชอบสนุกไง เสียงหายแล้วนะคะ นะ น่าสนุกนะคะชอบนะคะ นอนนะคะ
ครับพวกเราทีมงานสอนวันโชว์ครับน้อมกราบหลวงพ่อลุ่งแห่งวัดท่ากระบือ และกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสและพระภิกษุทุกรูปรวมถึงกราบสวัสดีนะครับสำหรับแม่ๆนะครับแล้วก็มิตรรักนักฟังเพลงที่มีหัวใจลูกทุ่งนะครับทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณเป็นพิเศษสำหรับท่านกำนันไก่นะครับหรือว่า ท่านกำนันชนินกุชากรนะฮะ ท่านเป็นกำนันตำบลบางยางนะครับเพิ่งเป็นผู้บริหารวงดนตรีท็อปมิวสิกสมุทรสาครด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับสำหรับคณะกรรมการทุกท่านนะครับของวัดท่ากระบือครับ วันนี้ครับที่ ท่านได้มีโอกาสได้รังสรรค์นะครับผลงานคอนเสิร์ตดีๆนะครับสองศิลปินที่มีคุณภาพไม่ว่าจะเป็นไรอันกาบบัณฑิตแล้วก็น้องต้นข้าวสุปริยานะครับมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับวันนี้อย่าถือว่าเป็นการแข่งขันอย่าถือว่าเป็นการประชันถือว่าเป็นการร่วมกันสร้างสรรค์นะครับผลงานเพลงลูกทุ่งให้อยู่คู่กับวงการลูกทุ่งไทยไปตลอดกาลแล้วกันครับและช่วงเวลาต่อจากนี้สอทอโชว์พร้อมทำการแสดงครับ ถึงสูงเยี่ยมคิวฟ้า